อดทนไว้อดทนไว้
นี่ตอนนี้ทางร้านมีบริการปอบลูกค้าด้วยนะ มีบริการบีบมือเอามือมาบีบด้วยนะตอนนี้ โอ้โห เป็นไงร้านแบบว่าเอาใจลูกค้าสุดๆเลยเนี่ย
อ๋อก็
ลูกค้าเจ็บต้องมาเอาใจ
มาให้กำลังใจไงก็อันนี้ก็น้องเขาสักสดไม่ใช่ยาชามันย้ำรอบสองอาจารย์ เราก็เห็นใจนะ
บริการใหม่
อืม อดทนไว้นะครับ
งานแก้งานแก้ต้องอย่างนี้แหละ ต้นไม้
อดทนไว้นะครับ
โอ้ย
สู้ๆนะครับ
เอาเสร็จแล้วเช็ดให้น้องด้วย โอ้ หัวจะปวด
และเยาวชน ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ